อำเภอบ้านแหลม ร่วมกับองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน องค์กรเอกชน และองค์กรภาคประชาชน ขอเชิญเที่ยวงาน เปิดโลกทะเลโคลน ณ ตลาดนัดเปิดท้ายกิ่งแก้ว จังหวัดเพชรบุรี ตั้งแต่วันที่ สอง ถึง สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ชมกิจกรรมภายในงานมากมาย สอง เมษายน ห้าแปด ชมพิธีเปิดการแข่งขันกินหอยแครง ดนตรีลูกทุ่งการด่าอาสยาม สาม เมษายน ห้าแปด ประกวดหนูน้อยทะเลโคลน ดนตรีเพื่อชีวิต สี่ เมษายน ห้าแปด ดนตรีพี่พีแบน ห้า เมษายน ห้าแปด ดนตรีตลก สวงตีสิบ หก เมษายน ห้าแปด การแข่งขันชกมวยทะเลโคลน แข่งขันทีกระดานหอยแครง แข่งขันแรลลี่ อุ้มสาวหนี ดนตรีลูกทุ่ง รัชนกศรีโลพันธ์ เจ็ด เมษายน ห้าแปด ประกวดธิดาทะเลโคลน ดนตรีสตริง แปด เมษายน ห้าแปด ดนตรีวงปากอง เก้าถึงสิบเอ็ด เมษายน ห้าแปด รำวงย้อนยุค อย่าลืมอย่าพลาด สองถึงสิบเอ็ด เมษายน ห้าแปด เที่ยวงาน เปิดโลกทะเลโคลน ณ ตลาดนัดเปิดท้ายกิ่งแก้ว ชมฟรีตลอดงาน